สำหรับใครนะครับที่มีปัญหานะครับหลังอาบน้ำมาแล้วปุ๊บมีกลิ่นตัวมาแบบฉับพลันและรวดเร็วนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าตอนนี้คุณกำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการอาบน้ำครับการอาบน้ำสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวนะครับไม่ใช่ว่าเน้นแต่การอาบน้ำครับแต่ต้องเน้นที่นี่เลยครับสบู่ดับกลิ่นกายครับจะต้องมีสารดับกลิ่นกายได้ครับถ้าไม่มีนะครับอาบปุ๊บกลิ่นตัวก็มาอยู่ดีครับดังนั้นต้องเริ่มจากตรงนี้ครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอุ๊ยมันใช้ได้ผลล่ะมาดูกันครับว่าลูกค้าท่านอื่นนะครับที่ทำการซื้อไปเขารีวิวกลับมายังไงกันบ้างครับรีวิวกลับมานะครับว่าสบู่เหลวรีเฟรชเคลมว่าช่วยระงับกลิ่นกายได้ใช้ดีจริงกับลูกชายวัยรุ่นสังเกตจากเสื้อผ้าที่มีกลิ่นกายและกลิ่นเหงื่อลดลงน้อยมากผิวไม่แห้งตึงสบู่เหลวใสฟองน้อยล้างออกง่ายมากกลิ่นหอมอ่อนๆแบบมีเสน่ห์ร้านมีของแถมกุ๊กกิ๊กให้ตลอดแพ็คสินค้ามาอย่างดีจัดส่งไวแนะนำค่ะสำหรับใครนะครับเป็นคนที่มีกลิ่นตัวนะครับหรือเริ่มมีกลิ่นตัวหรือว่าต้องทำกิจกรรมที่มีเหงื่อออกมากนะครับแล้วก็เราก็กลัวกังวลใจว่าหลังอาบน้ำปุ๊บอุ๊ยกลิ่นตัวเราทำความสะอาดไม่หมดนะครับวันนี้นะครับเริ่มต้นเลยครับด้วยการใช้สบู่รับกลิ่นกายที่มีสารดับกลิ่นกายครับโดยใช้ของบริษัทรีเฟรชนะครับเป็นเป็นตัวช่วยหนึ่งในการอาบน้ำในทุกๆวันนะครับเพียงเท่านี้นะครับหลังอาบน้ำทุกวันคุณจะมั่นใจในทุกวันที่คุณไปทำงานครับ